สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับนักเรียนตูลูแล้วครับ แล้วก็คุณครูนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่
สวัสดีครับอืมกำลังแสบอยู่
ครับ กินอย่างนอกครับ
เรียกติ้มมา ที่เกาแล้วแล้วครับ
เพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับคุณครูวันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยคุณครู
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับอาจารย์
วันนี้ก็ฝึกนอนฝึกอะไรอยู่ครับเนี่ย
ฝึกนอนอยู่นะ
ฝึกดีนะครับวันนี้
ตามคำสั่งดีไหมครับผม
ก็ ยังไปพอไปได้อยู่ครับไปได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
ครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
พูดภาษากันยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ที่ที่ยากคือภาษาใช่ไหมพี่ตอนนี้
ครับ แต่ก็พอไปได้อยู่
ยากก็ ยังพอไปได้นะครับแต่ว่า ยังต้องเรียนรู้เรื่องภาษาเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ฝึกอะไรได้บ้างแล้วครับ
ก็ ฝึกให้เขานอนเนี่ยครับ
นอน
อืมแล้วก็บังคับอยู่ข้างบนนะครับ
นอนแล้วก็ขึ้นบังคับข้างบนนะครับ
สั่งให้ลุกขึ้นให้นอน สั่งให้ทูม่วงบน
บนสูง action ก็ถือว่า ผ่านไปด้วยดีแล้วพี่เนาะ
ครับผม
ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ๋อเรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ไม่รีบครับ
การสั่ง หมุนซ้ายหมุนขวาเป็นไงพี่ นี่ก็ฟังจากเสียงคุณครูนะครับคุณครูเขาฝึกทุกวันครับ การหมุนซ้ายหมุนขวาก็ดีนะครับผมดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ สั่งนอนลงข้างล่างนี่นอนได้แล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยว ได้ครับได้
นอนได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวล้างมือนะ
เหลือแต่ เรื่องภาษานะครับภาษาอาจจะยังยังไม่เข้าใจกันนะครับ หรือว่ากำลังเรียนรู้เรื่องภาษาแต่ว่า สั่งนอนสั่งอะไรแล้วนั้นก็ได้เรื่อยๆแล้วนะครับผม ไพ่ตัวรู กินยาดีขึ้นครับ
พอได้ครับพอได้
พอได้นะครับผม ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ มาเจอกับ พี่เล็กนะครับคุณครู ที่ฝึกพ่อพายตูลูนะครับเขาบอกว่า สั่งนอนสั่งอะไรได้แล้วนะครับสั่ง ก็ยังเหลือขึ้นบนคอแล้วก็ออกคำสั่งครับผม
มันโคก็สั่งได้อยู่
ฝึก สั่งได้ป่ะพี่
มันโคสั่งได้สั่งซ้ายสั่งขวาได้ เดี๋ยวต้องใช้สกิดกันนะครับสกิดกันสกิดไปมาครับ
ภาษาใช่ไหมพี่เนาะ
ครับที่สำคัญภาษาเนี่ยแหละครับภาษาคือ มันเขาอยู่คนละภาษานะเราก็ภาษาสวยนะเขาภาษากะเหรี่ยง
ครับ ครับ
แต่ก็จะปรับความเข้าใจกันไปเรื่อยนี่ก็ยังไม่นานนะครับเนาะผมก็อยู่ด้วยกันแค่ยังไม่ถึงเดือน
ครับผม
ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วบางเชือกนี่ก็คือเข้าไม่ได้นะครับ บางเชือกนี่ก็โอ้ต้องมีการ คุยกันนานหน่อย
คุยกันนาน
อืมคุยกันเป็น อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือว่าบางคนบางเชือกคุยกันเป็นเดือนนะครับ นี่เราก็คุยกันมาก็ถือว่า ผ่านครับไม่เป็นไรครับ ก็สามารถเข้าไปจับเข้าไปอะไรได้สั่งซ้ายสั่งขวาทำความสะอาดได้ ก็ถือว่าดีครับถือว่าดีดีมากๆครับ
ถือว่าดี
ครับ
เขาก็นิ่งเนาะพี่เนาะไม่มีปฏิกิริยาแบบว่าจะ
นิ่งครับนิ่ง ครับ
ทำใส่หรืออะไรเนาะพี่เล็กเนาะตั้งแต่วันที่มานะครับ
ครับก็ ครับก็ช่วงนี้ก็จะขับรถหกล้อมาจอดตรงนี้ คือเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องก็ได้ยินว่าเป็นเสียงรถนะครับ
ครับ
อ่าทุกวันนะครับทุกวันจน ใหม่ๆนี่คือเขาจะ วิ่งวนเนี่ยครับไม่อยู่
หมุนใช่ไหมพี่
หมุนแต่ทุกวันนี้ถ้าเราไปยืนอยู่ข้างๆนะคือ รถเนี่ยก็ไม่กลัวแล้วยืนฟังเสียงรถจนรถถอยรถเดินหน้าก็คือผ่านหมดนะครับไม่เป็นไร
ครับผม
ประมาณนี้นะก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เป็นไปตามขั้นตอนของการฝึกนะครับนักเรียนของเรา
ครับเราไม่ไม่ไม่รีบไม่ร้อนถ้าเรา รีบร้อนเนี่ยถ้าเป็นอะไรมาคนที่เสียใจก็ได้เป็นเรานะครับบางทีถ้าก็ปรับใช้ได้ถ้าไม่ดีก็กลับไปแก้ไขไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับเพราะว่ามันประสบการณ์สอนคนนะครับอย่าไปรีบร้อนทำไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับฝึกความความเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงว่าจะนานหน่อยแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเร็วแล้ว เสียใจนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
<coughs>
ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ คุยกันรู้เรื่องนะ
ครับ
ก็บางบาง ไม่ต้องพูดไกลนะครับขนาดว่าคนเราเนาะนะอย่าง
เอา
อ่ะเราไปประเทศนอกเนี่ย
ครับ
เขาถามอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องบอกกินข้าวเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ครับ
อ่าพออยู่ด้วยกันไปสักเดือนหรือสองเดือนแล้วก็เริ่มรู้ว่าเออนี่เริ่มรู้ว่ากินข้าวคำนี้นะ อ่าอันนี้กินน้ำนะอันนี้ไปซื้อนั้นนะซื้อนี้นะเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันกับช้างนะครับ
อ๋อ
ถ้าก็เหมือนกับเราไป พลัดถิ่นไปมันก็มันเหมือนกัน
ครับผม
ครับแต่ว่าถ้าเรา เรียนรู้กันแล้วบางบางคนก็ความจำง่ายความจำเร็วมันก็ รู้เรื่องเร็วบางบางคนก็ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าอย่างเชือกนี้บางทีก็ความจำดี ก็คุยกันรู้เรื่องหน่อยนะครับบางบางเชือกก็ คือบางเชือกนี้ไม่เข้าใจอะไรเลยพูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องบางเหมือนเหมือนคนเราเหมือนกันคนเราบางคนเนี่ยก็พูดแค่
ครับ
บอกว่าไปเนี่ย แป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วเออต้องไปเนี่ยไปพูดไปแบบนี้นะอ่ามาแบบนี้นะเออนี่แป๊บเดียวก็เป็นแล้วบางคนเนี่ยไปสิบครั้งก็กลับมาก็ลืมอีกแล้วอะไรเนี่ยลืมอีกแล้วเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เหมือนเหมือนกัน
<laughs> ลืม นี่ครับคือคำเปรียบเทียบจากคุณครูนะครับหรือว่าพี่เล็ก
ครับ ครับ ครับผม
คนที่ฝึกพ่อพายตูลูนะครับผม
อ่า
เปรียบเทียบกับคนนะครับผมครับ
ครับ เอ่อ
บาง
ขนาดไม่ต้องพูดกันขนาดเนี่ยคนอีสานเนี่ยไปเจอคนเขมรเนี่ยคุยกันไม่รู้อืมใช่ครับแค่นี้แค่ด้วยภาษา
อ่าครับ อ่าอ่า ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
นี่คือคนเหมือนกันนะครับ แต่คนละภาษา <laughs> ไม่เข้าใจกันนะครับ นี่คือพี่เล็กก็เปรียบเทียบให้ รับดูรับชมรับฟังกันคร่าวๆนะครับ คือขั้นตอน ของการฝึกไม่ใช่ว่าเราจะรวบรัดตัดตอน ข้ามขั้นตอนไปได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ เป็นไปตามขั้นตอนของการฝึกหรือของคุณครูนะครับ บางครั้งบางทีชั้นป .หนึ่ง จะไปเรียนป .หก เลยก็ไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้นะครับ
ต้องค่อยเป็นค่อยไป เรียนค่อยรู้
ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับผม
ไม่มีใครเก่งก็เก่งเลยแหละครับต้องมีการเรียนรู้
ครับ โอ้สุดยอดเลยนี่คือ
ประมาณนั้นนะครับอืม
คำสอนจากพี่ใหญ่นะครับ หรือว่าพี่เล็กของเราเองครับ
ครับ ที่เขาว่าคนเก่งไม่มีนะครับ คนเก่งไม่มี
ครับ
มีแต่คนระวังนะครับ
มีแต่คนระวังครับนี่คือ
อืมใช่ครับคนเก่งไม่มี
คำสอนที่คอยบอกตลอดนะครับ
ครับ ครับเข้าช้างให้เข้าเร็วออกเร็วนะครับ ถ้ามีอะไรก็เรียกเพื่อนช่วยนะ
ครับคนเยอะดีกว่านะพี่เนาะครับ
ครับอย่าพยายามไปคนเดียวครับช้างไม่ว่าจะเป็นช้างใหม่หรือช้างเก่า ถ้าช้างที่มีประวัติก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ก็เหมือนว่า คนที่เคยมีประวัติก็ไปจากไหนคนก็บอกโอ้อย่าไปเอาเรื่อยคนนี้อะไรเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันเราก็ต้องระวังเอานะครับ
ครับ ส่วนมากคนก็จะมองในแง่ลบนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
ถ้าคนที่ดีมาโอ้อันนี้ดีตลอดไม่เคยมีประวัตินะครับเหมือนกัน แต่คนที่มีประวัติแล้วก็ระวังหน่อยนะอันนี้มีประวัตินะอย่าคุยกับมันเยอะเดี๋ยว
อืม
มันหลอกหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ
นี่ครับ
เหมือนช้างกับคนนี่ก็เหมือนกันเพื่อครับ แล้วคนเราดีหน่อยคุยกันรู้เรื่องนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าช้างเขาก็เป็นสัตว์เหมือนเดิมนะครับนะให้ระวังเป็นดีที่สุดครับ
ครับผม คือน้ำหนักเราก็เจ็ดสิบแปดสิบเขาก็หลายตันเนาะพี่เนาะถ้าจะ
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรครับ
ก็ถ้าถ้าเขาทำร้ายเราเนี่ย เรามีสิทธิ์ ที่จะกลับบ้านเก่าเยอะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราทำร้ายเขาเนี่ย มีสิทธิ์น้อยท
โอ้ย
ี่เขาจะกลับบ้านเก่ามีแต่เราเราจะกลับบ้านเก่าก่อนเขา
ครับ ครับนี่คือ
ครับบางทีก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เหมือนว่ารัก วัวให้ผูกรักลูกก็ต้องให้ตีกันบ้างนะครับไม่ว่าไม่ใช่ว่าลูกทำอะไรผิดมาก็บอกว่าโอ้ลูกเธอทำถูกแล้วนะวันหลังไปขโมยของเขาอีกนะลูกนะอืม อย่างนี้ก็เรียกว่ารักลูกในทางที่ผิดนะครับ
ครับผม
อ่าอย่างเราก็ บางทีก็อาจจะมีการลงไม้ลงมือกันบ้างก็เรื่องธรรมดานะครับเนาะ
ครับ
ก็ ฝากถึงอ่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับบางคนบอกว่าโอ้ทำไม
ครับ
ทำอ่าทำไมถึงตีเขาบ้างอันนี้เรียกว่าการลงโทษนะครับถ้าเขาไม่ผิดเราก็ไม่ลงโทษเขานะครับ อันนี้ถ้าเขาผิดเราก็ต้องลงโทษนะครับเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าถ้าไม่ไม่ลงโทษเลยเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขาทำผิดนะครับ อย่างเช่นทำอย่างนั้นอย่างนี้มาเอ้าเราไม่ลงโทษเลยมันก็ไม่ได้นะครับต้องลงโทษบ้างนะครับ
ครับ
อ่า นี่
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เวลาผิดเราก็ทำโทษนะครับมีการฝึกสอนเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมไม่ถึงว่าขั้นจะเอา
เอาให้ถึงตายไม่ใช่นะครับใช่ครับ
อ่า ถึงตายไม่ได้ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ คือให้รู้ว่าเขาผิดนะครับ
ถ้า ถ้าเราไม่รักจริงเราก็ไม่ ไม่ลงทุนเนาะไปซื้อเขามาแพงขนาดนี้นะครับเนาะเพราะว่า
ครับ ยอมเป็นหนี้เป็นสินอีก
ใช่เพราะว่ารักเราอยากได้เขาเลยครับถึงลงทุนเป็นล้านสองล้านนะเพื่อจะได้เขามา แต่มาตีหรือว่ามาทำร้ายกันจนถึงตายมันไม่ใช่หรอกครับเนาะ
ครับ สุดยอดเลยครับผม ก็เป็นความรู้นะครับ จากพี่เล็กอธิบาย ให้ฟังนะครับว่า ทุกขั้นตอนของการฝึกเราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นตอนนะครับ
ครับไม่ใช่ว่ากอไก่เราจะไปห้องนกฮูกเลยมันก็ตาโตทันทีนะครับ
เอาตาโตทันทีเลย
ครับกอไก่แล้วก็นกฮูกนกฮูกก็ตาโตทันทีนะครับโดนแล้วครับ
นี่ครับผม ผู้มีประสบการณ์เรื่องช้างนะครับ
ใช่ครับ
ผู้อยู่ในวงการช้างมานานนะครับพี่เล็ก เป็นอีกบุคคลนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมให้ความเคารพนับถือนะครับ ผมพี่ใหญ่ของเราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างมาตลอดครับ
ครับ
เอาท้ายคลิปนี้ฝากแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยครับผมพี่ใหญ่
อ่ายังไงก็ ฝากในทุกๆช่องช้างนะครับ เข้าไปให้กำลังใจนะครับ บางคนเขาก็ลำบากนะครับ ก็ เข้าไปช่วยเขาได้นะครับยังไงก็ฝาก ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่รักช้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามในช่องของพ่อใหญ่ด้วยนะครับพ่อใหญ่อะไรนะ
ครับผม พ่อใหญ่ทองคำ channel ครับผมครับ
ใหญ่ทองคำ Channel นะครับแล้วก็ช่องช้างทุกๆช่องนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ ถึงว่าไม่มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ก็ได้นะครับให้กำลังใจชาวช้างนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พามาเยี่ยมนักเรียนตูลูกับคุณครูนะครับ ผมก็ ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
ครัับ
บ